อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
โค้ชใหม่โยฮันครับ ควรจัดเสริมเข้าไปอยู่ในทีมหรือไม่ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้อย่างแน่นอนครับสวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้เราก็มา อธิบายเกี่ยวกับโค้ชแล้วกันนะครับไม่ได้เชิงรีวิวหรือว่าเอาไปเล่นอะไรขนาดนั้นนะเราจะมาอธิบายว่าโค้ชคนนี้เหมาะกับผู้เล่นสไตล์ไหนหรือเพื่อนๆคนไหนที่สไตล์เข้ากับทางด้านโค้ชคนนี้หรือเปล่าก็เอามาพิจารณาแล้วก็ค่อยเอาไปจัดเสริมเข้าไปในทีมนะครับก็ลืมกันได้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับมาดูกันนะครับว่าโค้ชโยนครับเนี่ยจะดีขนาดไหนครับ จะเป็นโค้ชโยนครับนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร2 boost นะครับที่เข้ามากับ playstyle position game นะครับเนี่ยจะเป็น playstyle นี้นะครับแล้วก็มีเอาไว81เลยนะถือว่าเป็นโค้ชนะครับที่ค่าพลังสูงสุดที่สุดในเกมเป็นคนอันดับ2นะเป็นตัวที่2นะครับต่อจากทางด้านโค้ชนอร์เวย์เนาะนี่ก็จะเป็นต่อจากโค้ชคนนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้โค้ชที่ค่าพลังสูงสุดก็คืออยู่ที่89นะครับก็จะเป็นโค้ชโยนครับเนาะอันดับ2นะที่ต่อลงมาจากทางด้านโค้ชนอร์เวย์อันนั้นจะเป็นเปิดโมงอันนั้นอธิบายไปแล้วใครที่อยากจะดูคลิปเกี่ยวกับโค้ชคนนั้นก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับโค้ชโยนครับโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยโยนครับนะครับจะมากับ playstyle position game อย่างที่บอกไปนะครับผมมากับ ตอนนั้นคุมบาซ่าเนาะโค้ชคนนี้เนาะ โยนครับเนาะนะครับอันนี้ผมขอข้ามไปนะไม่พูดถึงแบบหลายคนอาจจะไม่ได้โฟกัสมากมายนะครับ มาดูที่ boost ครับ boost ของโยนครับนั้นจะเป็น boost การไปกับบอลแล้วก็ boost jump นะส่วนตัวถามว่า boost ดีไหมผมให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆผมชอบตรงการไปกับบอลแต่ jump เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้แค่ไม่กี่ตำแหน่งอันนั้นสำหรับผมนะผมว่ามันใช้แค่บางแบบบางตำแหน่งอ่ะเช่นแบบกองลงกองหลังกองหน้าอะไรเงี้ยอาจจะมีใช้เป็นบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเหมาะกับสายเปิดโหม่งจัมอะไรพวกเนี้ยการไปกับบอลมันดูขัดแย้งกันอ่ะตัวนึงเปิดโหม่งตัวนึงไปกับบอลอ่ะผมอยากให้ไปสไตล์เดียวเลยแบบว่าถ้าจะแบบไปกับบอลก็ควรเป็นแบบ boost speed หรือว่า boost พวก dribbling อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับจัมก็ไปแบบพวกความแข็งแกร่งด้วยคล้าย boost ของไอ้ทางด้านอันนี้เนาะ นะครับเรามาอธิบายเกี่ยวกับโค้ช playstyle นี้กันก่อนเลยนะครับโดย playstyle นี้จะเหมาะกับ playstyle ที่คนเป็นสายต่อบอลนะครับก็เมื่อนะครับสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับยกตัวอย่างคร่าวๆนะใครที่อยากจะแบบเจาะลึกกับ playstyle นี้ก็ค่อยไปดูคลิปแยกนะครับที่ผมทำไว้ให้นะก็คือคลิป playstyle position เนาะก็สมมุติว่า messi ได้บอลนะครับนักเตะที่อยู่ใกล้ messi ก็จะวิ่งเข้ามาหา messi นะครับเช่นแบบพวกเนี้ยเพื่อมารอรับบอลนะครับหลังก็จะลอยคล้ายๆ quick counter เลยใครที่ไม่ชอบสายแบบหลังลอยๆหน่อยนะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าใครเป็นสายต่อบอลน่าจะชอบมากๆครับสำหรับสไตล์ position game ก็จะ boost ค่าพลังให้นักเตะหลายตัวค่าพลังเพิ่มขึ้นนะอ่ะสมมุติว่าค่าพลัง overall ตันอยู่ที่ประมาณ 102 103 เนาะใส่โยนครับไปอาจจะมีคนนึงอาจจะตันที่ประมาณ 104 ได้เลยนะครับก็อยู่ที่ว่าจะ boost ถูกตัวไหม boost ถูกตำแหน่งไหมนะครับก็ทำให้ ค่าพลังบางตัวเพิ่มขึ้นนะย้ำว่าแค่บางตัวเพิ่มขึ้นนะไม่ได้ขึ้นอ่ะมันก็บวกในตัวแหละแต่แบบ overall บางตัวมันก็ไม่ได้ boost ขึ้นไปอ่ะเข้าใจไหมแบบก็คือแบบว่าบางตัวบวกให้แต่มันก็ไม่เกิน100แบบสมมุติว่า ยกตัวอย่าง <laughs> พูดให้เข้าใจนะผมก็งงๆหน่อยนะก็คือ สมมติว่า103บวกบวก1เข้าไปแต่มันก็ไม่สามารถขึ้นไปเป็น104ได้อะไรประมาณนี้หมายถึงว่าค่าพลังมันบวกค่าพลังด้านในเข้าไป อาจจะไม่ทำให้ถึง104เพราะว่าแบบมันยังอยู่ในเกณฑ์103อยู่โอ้อาจจะไม่เพิ่มขึ้นแต่บางตัว boost ถูกจุด boost ถูกตำแหน่งก็อาจจะทำให้104ได้ครับส่วนตัวนะครับถ้าใครเป็นสายต่อบอลก็จัดได้แต่ถ้าแบบยังไม่ได้ชอบ boost ผมว่าในอนาคตอ่ะมันยังจะมีโค้ชดีๆหรือว่าโค้ชที่ ผมว่า boost สวยกว่านี้เพิ่มมาในอนาคตก็เป็นได้อาจจะรอกันก็ได้ภายในอนาคตนะแต่ส่วนตัวว่าถ้าใครรีบนะครับกลัวไม่ได้จับจองอยาก full บาซ่านานๆทีมีโค้ชโยนครับแล้วก็คุมบาซ่าด้วยอยากจะจับจองเข้าไปในการแบบเขาเรียกว่าเอาไปเล่นในทีมก็สามารถที่จะแบบว่าจัดมาได้นะครับสำหรับโยนครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะสำหรับสายต่อบอลแต่ถ้าใครแบบเล่นเป็นสายสวนกลับเร็วๆนะครับหรือว่าเป็นสายเปิดโหม่งอาจจะไม่ได้ใช้เป็นสไตล์นั้นนะครับหรือว่าแบบอยากจะแบบกองหลังไม่ได้ลอยมากอาจจะไม่ใช่เป็นสไตล์นี้นะครับก็ เดี๋ยวคลิปรีวิวโยนครับเดี๋ยวจะทำแยกให้อีกละกันแบบเป็นอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับใครที่ดูอยู่นะเดี๋ยวจะแยกให้เป็นคลิปเฉพาะเลยก็คือเอาไปเล่นลงทีมเลยเพราะว่าถ้าผมเอาไปเล่นน่ะ คลิปนี้จะยาวมากๆเดี๋ยวจะตัดไปอีกคลิปหนึ่งให้แบบเห็นชัดๆเลยนะครับว่าการเล่น play style เนี้ยเล่นประมาณเนี้ยเล่นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็ประกอบการตัดสินใจกันละกันนะครับใครที่มีแบบโค้ช boost 88 อยู่2 boost อยู่แล้วก็ถ้า boost สวยๆแบบฮันซี่ฟิกอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่าขนาดนั้นแต่ถ้าแบบเราอยากจะแบบเอ้ยผมคิดถึงว่าวัยเก่าวัยหนุ่มสมัยโยนครับคุมบาซ่าก็สามารถตามล่าหรือว่าจัดมาใช้งานกันได้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวโค้ชโยฮันครับสมัยคุมบาซ่านะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะก็ถ้าแบบ ใครที่แบบยังตัดสินใจไม่ได้นะอุ้ยผมจะควรจัดโค้ชคนไหนดีเราต้องเลือก play style ให้ตรงกับตัวเราย้ำเสมอนะครับเราควรเลือก play style ให้ตรงกับตัวเราแนวทางที่เราเล่นสายต่อบอลไปตายต่อบอลไปสายแบบสวนกลับเร็วไป quick counter ไปสายแบบ ยืดหยุ่นยืดหยุ่นหน่อยไป long ball counter เปิดโมงไปเอาไวอะไรอย่างนี้บอลยาวไป long ball ประมาณนั้นนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์นะครับเจอกันใหม่ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนะครับเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ